สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับก็วันนี้ผมก็จะมาสอน ย้ายไอสิ่งก่อสร้างข้ามไปอีกแมป ก็หมายถึงย้ายไอบ้านไปยังอีกแมปหนึ่งนี่เองนะ ว่า มันจะเป็นกันยังไงนะครับ โดยใช้แค่ Add-on กับ Structure Block นะ เอาละขั้นตอนวิธีทำก็ขั้นตอนต่อไปก็คือให้คน หาโปรแกรมแตกไฟล์เนาะ เนี่ยใช้โปรแกรมไหนก็ได้นะ อันนี้คือโปรแกรมที่ผมแนะนำนะ ให้ใช้นะ นี่ถ้าคนเข้าเสร็จแล้วก็ และให้คนเอาสิ่งที่โหลดมาจากในลิงก์แล้วให้คนกดเพิ่มเติมแล้วก็ กดที่แตกไฟล์ แล้วก็กดตกลงไปเลยนะ กดตกลงไปเลย เอาละงั้นทุกคนก็ไปคลิกไฟล์ได้เลย นะ มันก็จะมีไฟล์ 2 แบบเนาะ กับไฟล์ไอ export และmy structure อันนี้คือ resource pack นะ เพื่อสามารถกด export ในการเอา map ไว้ในไฟล์ได้เนาะขั้นตอนนี้ก็ให้คนกด export structure เนาะกดที่เสมอหรือว่าเฉพาะครั้งนี้ก็ได้นะ ก็แล้วแต่ทุกคนเนาะ เอาละถ้าคนเข้า Minecraft เรียบร้อยแล้วก็ให้คนกดเข้าที่ดินสอเนาะ แล้วไปที่ Resource Pack แล้วก็ นี่คือ Add-on ที่สามารถ Export ไอพื้นที่ Structure Block ได้นะ เนี่ย สามารถ Copy ไอ สิ่งก่อสร้างข้ามแมปได้นะ นี่กด Play ไปเลยนะ คือสำหรับผมก็มันอาจจะควบคุมยากอยู่นะ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาโหลดไอ้ BlueStacks เนาะ เอาละงั้นมาเริ่มดีกว่านะ ให้คนเลือกพื้นที่ที่จะก๊อปบ้านเนาะ บริเวณนี้น่าจะดีนะ ต้องแบบ กะกะให้พอดีด้วย งั้นผมขอปรับสักประมาณเอาละถ้าใส่เลขของไซส์ของบ้านเรียบร้อยแล้วก็ให้คนไปตั้งชื่อว่า อย่างเช่นชื่อว่าภาษาไทยก็ได้นะ หรือ ภาษาอังกฤษก็ได้ ก็แล้วแต่ที่ทุกคนถนัดเนาะ งั้นผมก็จะพิมพ์ว่า IKC นะ แล้วให้คนกด export เนาะ คือเลือกได้เลยนะว่าจะ export ไปตรงไหน งั้นผมก็จะเลือกที่ดาวน์โหลดกันนะ บางคนก็ขึ้นไม่เหมือนกันเนาะ ก็แค่เลือกพื้นที่ในการบันทึกเนาะ แล้วก็กด บันทึกไปเลย ถ้า export ไอ้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ให้คนไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะ เอาละ ขั้นตอนต่อไปก็คือไฟล์นี้นะ my i structure นะ เป็นไฟล์ zip นะ แล้วให้คนกด แตกไฟล์ แล้วกดตกลง นี่ มันก็จะเป็นไฟล์แบบนี้เนาะ เอาละหลังแตกไฟล์เสร็จแล้วก็ให้คนเอาไฟล์ที่ export มาตะกี้ก็ ให้คนมาย้ายไว้ตรงmy structure เนาะ เนี่ยเอาละให้คน กดมาวางไฟล์ไว้ตรงนี้เนาะ เนี่ย คือสามารถทำได้ หลายอย่างนะ อย่างเช่น map พังหรืออยากเอามาย้ายใน map map ส่วนตัวอะไรงี้ หรืออยากจะทำไอ้ map แนวใหม่ หรือว่าระบบ command ก็ได้อยู่นะ เอาละงั้นให้คนย้ายไปที่ปกติไฟล์ Minecraft ก็อยู่ที่Android แล้วก็ Data แล้วที่Minecraft Mojang อะไรงี้ นี่ แล้วก็ เข้าที่ Behavior Hack แล้วก็วาง แล้วเข้าที่ Minecraft นะ เอาละถ้าเข้า Minecraft เสร็จแล้วก็ ให้คน กดดินสอเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าคนอยากย้ายบ้านหลังนี้ไปยังอีกแมปหนึ่งก็ทำได้นะ ขั้นตอนต่อไปก็กดดินสอแล้ว กด Behavior Hack แล้ว นี่ แล้วกด Play ไปเลย เอาละตอนนี้ได้เข้าแมปอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละงั้นให้คนไปเสก Structure Block ได้เลยนะ ทับ Jeep at p แล้วก็ ตามนี้เนาะ เนี่ย เอาละได้ Structure Block มาแล้ว แล้วก็ เลือกที่จะวางได้เลยนะ ตรงไหนที่มันโล่งๆนะ แล้วให้คนกดว่าโหลดแล้วก็ พิมพ์ structure block ที่ต้องการเลยนะ ที่แบบ ที่พวกเราก๊อปมาจากอีกแมปหนึ่งนะ ตามนี้นะ แบบถ้าใครแบบก็ขยับได้นะ ประมาณ1ก็ได้ ก็ทำได้นะ งั้นสักประมาณ0แล้วกันนะ กดโหลด เอาละ เรียบร้อยแล้ว นี่คือ บ้าน ที่ผมก๊อปมาจากอีกแมปเนาะ เนี่ย ไอ้พวก monster ข้างในมันก็มีเหมือนเดิม จริงด้วย ผมก็ไม่ก๊อปวงจรไหมนี่หว่า คือต้องแบบก๊อปลึกๆหน่อย นะ นี่แต่ว่ายกเว้นของประเภท add-on เนาะ ที่แบบมันไม่สามารถเอามาด้วย เนี่ย ก็ตามนั้นเนาะ เอาล่ะตอนนี้คือขั้นตอนก็สำเร็จหมดแล้วนะ ย้ายไอ้บ้านไปยังอีกแมพไปยังแมปใหม่นะ ก็ตามนี้เนาะ เอาละวันนี้ผมก็ไม่สอนแค่นั้นนะ ผมก็จะเอา แมปของ add-on มาวางอะไรงี้ได้นะ เดี๋ยวมาสอนดูกันเลย เอาละตอนนี้ผมได้ลง add-on เสร็จแล้วก็ และให้คนไปที่ โปรแกรมแตกไฟล์เนาะเพื่อมาดูไฟล์นั่นก็ได้คือแอปไหนก็ได้แหละ เอาละเข้าที่ Android แล้วก็ไปที่ Data แล้วไปที่ Mojang ไฟล์เกม Mojang แล้วเข้าที่ Behavior Hack เนาะเข้าที่ Add-on ที่ต้องการเนาะ นะ นี่คือไฟล์ map ของ Add-on นะ นี่ ชื่อว่า MC Structure เนาะ ทุกคนก็สังเกตดีๆนะ ก็จำไว้ด้วยแหละ คือชื่อหน้าเนี่ยก็คือชื่อของ Structure Block เนาะเอาละถ้าคนได้ เลือกแมปที่ต้องการมาแล้วก็ให้คนกดคัดลอกเนาะถ้าแบบไม่อยากให้ไฟล์ on เสียเนาะให้คนกดคัดลอกดีกว่านะ Structure Hand เนาะ นี่ แล้วกดวาง ก็ตามนี้เนาะ คือให้คนจำชื่อไว้ดีนะ มันเยอะอยู่ พอสมควร เอาละตะกี้ผมได้สร้างแมปใหม่มานะ งั้นมา Sig Structure Block ตรงนี้กันนะ นี่ โอเค Structure Block ก็หันไปด้านนี้เนาะ งั้นผม คือถ้าใครจำชื่อ Structure Block ไม่ได้ ให้คน Copy ชื่อตรงบริเวณไอ้ตรงบริเวณตรงนี้เนาะ เนี่ย ตรงจุดคือไม่ต้องนะ ตรงไอ้ตรง MC กับจุดไอเนี้ยไม่ต้องเอามาก็ได้นะ กด copy ไปเลย แล้วให้คนกดโหลดเหมือนเดิม แล้วก็ เอาสิ่งที่ copy มาก็ ตามนี้เนาะ แล้วให้ทุกคนกดโหลด ทุกคนก็จะได้ไอ้ตรงไอ้ map add-on เอาละก็ตามนี้เนาะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แล้วก็บ๊ายบาย skin ดอเฮปะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทร้านมัดคอตอ่ะนะ ราคาก็ตามนี้อ่ะนะ หัวก็ราคาประมาณ 30 วอลหัวมัดคู่ก็ประมาณ 50 วอลนะ มัดคอดครึ่งตัวก็ประมาณ50 วอลกับ 80 วอลเนาะอันนี้คือมัดครึ่งตัวนะ คือถ้าเป็นมัดคู่ก็ประมาณ 80 วอลนะ คือเขารับโอนผ่านทาง wallet อย่างเดียวเนาะคือถ้าเป็นมัดเต็มตัวเนี่ยก็ราคาประมาณ 100 wallet เนาะเนี่ยอย่างเช่นมาร์ทของผมอย่างนี้เนี่ยที่ใช้อย่างปัจจุบันนะ150ก็เป็นมาร์ทคู่นะเนี่ยมาร์ทเต็มก็ประมาณนี้แหละและเขาบอกว่างานไม่คุ้มกับราคาขอไทย และเขาไม่รับวาดเลยแล้วก็โปรดอย่าเร่งงาน คือถ้าเขาแบบไม่อยากให้เร่งงานอะไรนี้คือการที่แบบเร่งงานเนี่ยกรณีนึงก็คือหนึ่งอย่าไปถามว่ามาถึงไหนแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรงี้ มันแบบคือถ้าทำแบบนี้คือเขาก็จะไม่รับทำนะทักรอบเดียว คือต้องรอคือไม่ต้องทักเขาว่าทำเสร็จหรือยังอะไรงี้นะเขาก็ไม่รับวาดมัดคอร์ดเดียวเนาะมีการแบบแต่งภาพทำ skin Minecraft อะไรงี้นะเนี่ยราคาแต่งรูปปกติก็ประมาณ 20 วอลและแต่งรูปกับเพิ่มชื่อก็ประมาณ 30 วอลเนาะเนี่ยก็ตามนี้เนาะแต่ว่าราคา skin Minecraft หรือ remix skin เนาะรีมิกก็ประมาณ 35 บาท ori มาร์ก็ประมาณ 50 วอลตัวอย่างเหรอก็ผมก็มีนะ แต่ตอนนี้คือผมตัดต่อนะ และนี่ก็คือตัวอย่างskin Minecraft เนาะเนี่ยก็ตามนี้เนาะก็ทุกคนก็สามารถไปสั่งกับคนนี้ได้นะแค่ทักแชทอะไรอย่างนี้นะ แต่แนะนำอย่าเร่งเขานะ
飛ばしるエクスタシー甘い夢を見せてマイスリー指先で感じる泳ぐ電子の海インターネットボーイ悲しみ。